สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะสิพาพี่น้องมากินอัน กุยช่ายเนาะจ้ะเนาะ พอดีอัน ไปซื้อกุยช่ายมากินอันฉลองปีใหม่พี่น้องนี่ล่ะอันหมู่เขาเจ้าได้กินของอันแซ่บของนัวของดีเนาะพี่น้องกินซี้นกินปลาสาวบัวกินกุยช่ายพี่น้องนี่ล่ะ ฉลองปีใหม่เนาะพี่น้องฉลองปีใหม่ไทยเนาะจ้ะเนาะปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวเนาะคันทางบ้านสาวบัวเขาก็เจ้าสิเอิ้นว่า ปีใหม่ลาวเนาะพี่น้องแต่ทางไทยก็สิเป็นปีใหม่ไทยเนาะจ้ะเนาะเอาจั่งใดก็ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะที่รับชมอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องมากินอัน กุยช่ายนำสาวบัวพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องอัน บ่ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้องเรากินเพื่ออยู่เนาะจ้ะเนาะเรากินเพื่ออยู่เราบ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะจ้ะเนาะกินอิหยังก็แซ่บหมดหั้นล่ะคะแนนเรา อันพอใจเนาะพี่น้อง
ยืนแต่แรก
เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่พี่น้องได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเนาะได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันแซ่บเนาะแต่ว่าสาวบัวก็ยังบ่ทันได้ลองซิมเบิ่งจักเทื่อพี่น้องก็สิมาซิมลองเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าตั๋วบ่
ใจ มันละวาย
ผู้ใดไปเที่ยวทางใดมาทางใดก็ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องช่วงนี้ สถานการณ์มันแฮ่งบ่ค่อยสิดีปานใดเนาะไปกลับบ้านกลับช่องก็จั่งใดก็ระมัดระวังเนาะเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อคลิปตัดต่อในห้องตัว
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ โดนๆซื้อมากินเทื่อหนึ่งพี่น้อง โดนๆโดนๆกินเทื่อหนึ่งเนาะอัน เห็นเขาเจ้าขายมันเป็นตาแซ่บก็เลยลองซื้อมากินลองเบิ่งก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง แซ่บอยู่หอมๆ แซ่บพี่น้องแซ่บ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่า มีความสุขหลายแล้วพี่น้อง บ่ได้ต้องการอิหยังที่แบบว่ามันต้องแบบกินหรูอยู่แพงขนาดนั้นเนาะพี่น้องกินแล้วให้มันอิ่มเป็นพอเนาะพี่น้องเนาะพอมีแรงสู้งานในมื้อต่อๆไปก็พอ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยว มื้อหน้าเราจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ค่ะจั่งใดก็ ในช่วงวันเทศกาลเนาะพี่น้องในช่วงปีใหม่ค่ะจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจง มีความสุขความสำราญเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนบุญรักษาคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อสาวบัวก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้ะ